น้องฮัคจะมาดูไดโนเสาร์ที่สวนนงนุชพัทยานะครับ นี่
มาดูแล้ว น้องฮัคครับ มาดูแล้วมาดูใกล้ๆแล้วมาดูใกล้ๆแล้ว ดูสิลูก กลัวเหรอ กลัวไหม นี่แค่ทางเข้านะคะ ยิ่งใหญ่อลังการสุดยอดไปเลย แค่นี้น้องฮัคก็ตื่นเต้นแล้ว ใช่ไหมครับลูก อ๋อ โอ้นกบินเหรอไหนมันกางปีกยังไง มันกางปีกยังไง
สีนะครับ ไฮไลท์ แถบด้วยฟลามิงโก
น้องฮัคนี่ตัวอะไรนี่ เสา
ผมเขาไดโนเสาร์
โอ้ย โอ้ยกลัวกลัวเว้ยกลัว
ตอนนี้ที่ปั้นแต่ละพันกว่าตัวนะครับ ไดโนเสาร์นี้ปั้นเองนะครับ
อุ้ย
ส่วนตัว
โอ
ตัวประดับ
้
ขึ้นภูเขาโอ้เดินบันได
เสาเต็มเลย
นี่ด้านนี้ก็มีเต็ม สอนให้น้องฮัคตรงไหนน้องฮัคจะได้วิ่งไปดูไดโนเสาร์
ไหนไดโนเสาร์
แต่มันทำท่ายังไง อย่างนี้เลยเหรอโอ้ยน้องฮัคไม่มีฟันเหมือนไดโนเสาร์เลย
โอ้โ
ดูนั่นไงด้านหน้าดูนะ เต็มไปหมดเลย
ไหนเจ๋า
ไดโนเสาร์เทเล็ก อ๋อจะดูจากมุมสูงก็ได้
ถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ที่น้องฮัค เขาปั้นสวยนะ เขาก็ปั้นสวยของเขานะ
ได้ปั้นละเอียด
เออ
ดีนะที่เดินนั่งรถ เดินตายเลย
ว้าย
ว้ายไดโนเสาร์กัดมือ
ไดโนเสาร์
กัดมือไหม
วันนี้เรามาตามหาตุ๊กแกเหมือนพี่
อะไรนะตามรอยพี่
ปลื้มใช่ไหมครับ เออพี่ปลื้มเขามาทำภารกิจหาตุ๊กแกที่นี่ โอ้โห ไหนดูตัวไหนก่อน
ไปทางไหนไปทางไหน
ดูตัวไหนก่อนดี เยอะแยะไปหมดเนี่ย โอ้ เดินไปทางไม่มีคนเนี่ย เออ โอ้ น้องฮัคเห็นตัวมีปีกไหมนู่นนู่นนู่น นู่น โอ้ยมันบินได้ด้วย
พาลูกมาสวนจริงๆครูก็ไม่คิดว่าครูจะ
นี่น้องฮัก น้องฮัคนี่
ใช่นกไหม ไหนมันทำท่ายังไงอ่ะ
เออ
ทำได้ไงเนี่ย อุ้ยไปดูฟันแหลม ฟันแหลมแหลม
โอ้ดีนะฝนไม่ตกด้วย โอ
ไหน้ นะคะอย่าเอามือไปจับต้นกระบองเพชรนะลูกนะ
โอ้โห
ใจลูกกูแหละ ดูว่าลูกจะเดิน
ไดโนเสาร์เพียบ เฮ้ย
พี่ฟัง
เสียงอะไรวะ
มีเสียงอะไร ตามหาเสียง
เฮ้ยเสียงอะไร โห
เสียงนี่ลูกฟังเสียง
นี่นี่ ว้า น้องฮัค เอากัดมือป้าน้องฮัค น้องฮัค
มาถ่ายอยู่ตรงนี้
ไปตามหาเสียง
เสียงมันอยู่ไหน
เสียงอยู่ไหน โอ้ ดู โอ้ โอ้โหน้องฮัคนี่ตัวอะไร นี่ โอ้มันเยอะเกิน เฮ้ย เฮ้ย
ตัวไหน ตัวไหน
ตัวไหนร้อง ตัวไหนมันร้อง เฮ้ย
เป็นเขาแม่ง
ไม่เหมือนสวนสัตว์นะ
อยากได้รถกอล์ฟเลย
ก็มีเนี่ย คันละ2,000
ก็ควร2,000
เออฮะ โอ้โหนี่แหละพี่ปลื้มเจอตุ๊กแกในนี้แหละ โอ้โห อภิมหาไดโนเสาร์ สมคำล่ำลือจริงๆเยอะจัด หินทุกลูกแทบมีไดโนเสาร์ยืนทุกลูก โอ้ โอ้โหแมคโครครับ โอ้โห ไปเดินไปเลย โอ้โห เออใคร เอาออกมาทำไม บอกมาสิออกมาทำไม เอา เท่าแก่
โอ้ย
โอ้โหเพียบเลย
แหลมแหลมด้วยเยอะมาก
เพียบเลย อภิมหาไดโนเสาร์
โอ้โหไหม
วันนี้ไดโนเสาร์ วันนี้ไดโนเสาร์
เซเซ
เอา โอ้โห หมดนี้พอแล้ว สมใจแล้วนี่ หมดเนินนี้พอแล้ว
ไปมาก็ตรงนั้นหน่อยที่มันเป็นคอยาวตัวใหญ่ๆ
ถ่ายแล้วไง มันถ่ายไม่สวยมีรถแมคโคร
กลับมาอาจจะไปแล้วก็ได้
โอ้โหเพียบเลย
คอใหญ่ขนาดนี้
โอ้ย น้องฮัก เอาไข่
ไปดูสิ น้องฮักคือไดโนเสาร์มันจะกินนกนู่น มีนกอยู่ในป่าไดโนเสาร์ด้วย มีนกอยู่ในป่าไดโนเสาร์ด้วยไปดูสิ
เฮ้ย เฮ้ย เริ่มกลัวเลย ตัวมันใหญ่โพด เฮ้ย เฮ้ย